เรื่องอันนี้เราคุยเรื่องเด็กๆมาหลายทีแล้วเนาะเด็กโดนแกล้งโดนรังแกอะไรอย่างเงี้ยมาถึงคุณพ่อคุณแม่มั่งว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ทะเลาะกันขัดแย้งกันในประเด็นที่แบบว่ามีหลักการการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกัน
มันต้องมีกันบ้างค่ะ
มันมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปถึงเรื่องใหญ่ๆนะเรื่องเล็กๆนิดเดียวก็เหมือนแบบอาจจะอยากให้ลูกแต่งตัวคนละสไตล์พี่จะอยากให้เฌอแตมแต่งตัวฟรุ้งฟริ้งสีชมพูโบใหญ่ glitter วิ้งวิ้งแต่ดูแล้วคุณพ่อจะอยากให้แต่งแบบแนว boy boy นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยๆหน่อย
เรื่องใหญ่ก็เรื่องโรงเรียน <chuckles> ตอนจะเข้าเรียนเลยคือเราสองคนมีความคิดเห็นในระบบการเรียนไม่เหมือนกันพี่อยากได้โรงเรียนสไตล์นี้คุณพ่ออยากได้สไตล์นี้แล้วตกลงกันไม่ได้เพราะไม่ยอมกันทั้งคู่ทะเลาะกันใหญ่โตสรุปไม่ได้เลิกคุยแต่มันเกิดไม่ได้เรียนหนังสือ
ต่างคนต่างไม่ยอมเหรอพี่เป้เอาแล้วที่เรียนปัจจุบันนี้คือตรงกลางหรือว่า
<laughs> ให้น้องอ้อทายค่ะว่าใครชนะ
ของใคร เอาว่าพี่เป้ชนะ
<chuckles> ขอโทษนะคะพี่โยชนะ
พี่ยอมอยู่
เออ หลังจากทะเลาะกันครั้งใหญ่อะค่ะต่างคนต่างไม่พูดเรื่องนี้ไปเลยก็เงียบกันไปอะไรเงี้ยพอใกล้ๆแล้วเริ่มใกล้เราก็รู้สึกพี่โอคงรู้สึกแหละแล้วอยู่ดีๆไงไม่รู้กลับมาคุยกันอีกทีแล้ว มันก็เริ่มอ่อนลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อ่ะก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าดีก็เอาได้ได้อะไรเงี้ย
ของอ้อถ้าเรื่องโรงเรียนเนี่ยไม่มีปัญหาทั้งคู่เพราะเราเลือกโรงเรียนใกล้บ้านอยู่แล้วเรา <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อยากให้โรงเรียนใกล้ๆนี่แหละเดินไปก็แบบว่าสะดวกไม่ต้องรถติดคือโรงเรียนเนี่ยจะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะมีปัญหาด้วยเลยนะครูเนี่ยก็จะเป็นคนสุดท้ายที่เราอยากจะมีแบบคือมันลงตัวในเรื่องการเดินทางอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเรียนโรงเรียนนี้ส่วนเรื่องแต่งตัวเนี่ยก็ตรงกันคือร้อยแก้วเขาก็บ่อยๆอย่างที่พี่เป้เห็นนี่แหละ
อ่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม
ก็เป็นสไตล์คุณพ่อเขาอ้อก็ไม่ติดเพราะว่าลูกก็ชอบพ่อเขาก็ชอบแนวเดียวกันแต่ว่าจะมีของอ้อนี่แหละบางทีเรามาทำเพจเรามี
ค่ะ
activity มีงานอะไรบ้างไปอย่างเงี้ยค่ะที่เขา request กระโปรงอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็แบบก็ได้ก็แต่แรกๆนี่คือไม่ยอมเลยนะคะแต่ว่าหลังๆนี่ก็แบบว่า
ไม่ยอมคือร้อยแก้วหรือว่าคุณพ่อคะ
ไม่ใส่ ร้อยแก้วเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยยอมใส่กระโปรง
อ๋อ อืม
ก็เลยกลายเป็นเด็กมีเงินเก็บเพราะว่าอะไรเพราะว่าใส่กระโปรงได้ครั้งละ100
อ๋อ อ๋อๆๆๆๆ
<laughs> ก็อ๋อก็จะมีเงินเก็บจากการใส่กระโปรงของเขาแต่ว่าพอเข้าประมาณป.2 อะค่ะหลังจากนั้นก็เริ่มแบบเริ่มชอบกระโปรงแหละ
ค่ะ แล้วแต่ไม่ถึงกับทะเลาะกันใช่ไหมคะของน้องอ้อกับติ๊กเรื่องแบบว่าขัดเห็นไม่ตรงกันเรื่องลูกอะไรแบบเนี้ย
มันก็มีมาบ้างแบบเป็นเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมอะพี่เป้เรื่องชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีแบบไม่ติ๊กกินขนมก็ได้ลูกเอาก็จะแบบไม่ได้คือถ้ากินขนมแล้วมันก็จะมา
อิ่ม
มันจะทำให้กินมื้อใหญ่อะไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะบอกว่าขนมคือของว่างมันก็ต้องว่างจริงๆมันจะไม่ใช่ของว่างแบบว่าก่อนอาหารหลักอย่างเงี้ย
เออๆๆ
เถียงกันบ้างแต่ถ้าเป็นหลักใหญ่ในการเลี้ยงลูกเลยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างให้เกียรติเราค่ะคือเขาก็จะฟังเราเหตุผลของเรามันจะมีน้ำหนักมากกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างให้เกียรติ
อืม
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเขาก็แย้งมาแหละ
พี่นะทำไมบ่อยเหลือเกินก็ไม่รู้พี่ก็จะเป็นคนแบบว่าออกจะชิลๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางคุณพ่อก็ค่อนข้างแบบว่าอยากให้ลูกแบบมีระเบียบเป๊ะๆครอบครัวไหนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะลองคอมเมนต์เข้ามาว่าแบบถ้าเป็นน้องๆก็อาจจะบอกว่าเอ้ยคุณพ่อคุณแม่เคยเถียงกันเรื่องนี้นะหรือว่าถ้าเกิดเป็นคุณแม่ก็อาจจะบอกว่าเออเคยมีประเด็นเรื่องนี้กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาปรึกษาแม่อ้อกันว่าแม่อ้อจะแบบให้ความเห็นยังไงหรือว่าให้คำปรึกษายังไงดี
เดี๋ยวเราก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เอามาคุยกันเนาะพี่เป้แต่ว่าคือถ้าในฐานะที่ทำเพจเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงเนี่ยมีแฟนเพจเข้ามาคุยเรื่องนี้ไหมก็คือมีเดี๋ยวอ้อจะยกเคสประเด็นให้ฟังคือถ้าแฟนเพจเล่าให้ฟังเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยเขาจะเป็นแนวแบบ
ค่ะ
adventure เขาก็พยายามจะพาลูกไปทำกิจกรรมดำนา ไปทำกิจกรรมที่แบบว่าทำอะไรเขาเรียกอะไรเดี๋ยวนี้ก็จะชอบเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเหมือนวิถีชุมชน
ชุมชนอา
ใช่ไปทำเกษตรไปดำนาไปปั้นดินอะไรพวกนี้ไปเก็บผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณพ่อก็ไม่อยากให้ไปก็คุยกันจนกระทั่งคุณพ่อให้ไปแล้วพอไปถึงปรากฏไม่ให้ลูกทำกิจกรรมอะไรเลย
อืม
เพราะว่ากลัวว่าโคลนจะสกปรกกลัวว่าจะแบบมีสิ่งสกปรกกลัวว่าลูกจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีฝนพรำลงมานิดๆก็เด็กคนอื่นอาจจะยังได้ทำกิจกรรมต่อไปแต่ปรากฏว่าบ้านนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คุณแม่เขาก็เลยคือด้วยตัวลูกอ่ะเขาก็ไม่
อืม ค่ะ
happy ไงคะเพราะเขาเห็นเพื่อนๆทำได้เขาก็มาคุยกับคุณแม่ว่าทำไมคนอื่นทำได้แล้วเขาทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาก็บอกว่า ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือมันเปลี่ยนแปลงความคิดคุณพ่อไม่ได้ทั้งที่แบบมันก็เห็นอยู่ว่าลูกก็ร้องอยู่ว่าลูกอยากจะเล่นแต่
อืม
พ่อก็ไม่เปิดใจไม่ชอบกิจกรรมพวกนี้ เขาก็ถามว่าทำยังไงดีคะ เขาก็คือถ้าเป็นเรื่องทัศนคติอะค่ะพี่เป้มันก็พูดยากอะนะคะแต่ว่าพอดีคุณแม่คนนี้เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคือเขาจะใช้วิธีการค่อยๆพูดอะค่ะ ค่อยๆพูดแบบมานานแล้วจนลูกประมาณ7
ค่ะ
ขวบแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นวิธีการค่อยๆพูดไปมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากันมาจับเข่าคุยกันนั่งโต๊ะเลยท้ายแล้วเราเลี้ยงลูกอะเราก็ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันเนาะแล้วก็สร้างความสุขให้กับลูกอะค่ะประเด็นสำคัญมันคือ2ประเด็นเนี้ย
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
อืม
คุยกันจริงจังแล้วก็ ให้เหตุผลกันนะคะให้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคุยวันนี้ลองดู
พี่ชายของพี่นะก่อนหน้าเนี้ยถ้าเกิดเฌอแตมตอนที่ยังเด็กยังแบบเออยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษากันเรื่องพ่อกับแม่มาช่วยกันคุยกันเรื่องเหตุผลว่ามันควรจะยังไงแต่ตอนเนี้ยเฌอแตมโตแล้ว พี่บางทีก็ให้เฌอแตมตัดสินว่าเฌอแตมเอายังไงส่วนใหญ่เฌอแตมอะคิดเหมือนแม่อาจจะด้วยความเป็นลูกสาว
แต่เอาว่าดี ใช่
อืมๆ
มันเป็นประชาธิปไตยในบ้านนะคะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่บ้านมันเป็นแบบนี้นี่เอง
<laughs> ใช่เอาจริงๆอะถ้าประชาธิปไตยเรามักจะชนะพี่จะเรียกว่าเป็น Girl Power ในบ้าน
จริงค่ะบ้านอ้อก็อ้อกับร้อยแก้วก็บางทีอ้ออาจจะแบบเลือกในสิ่งที่เรารู้ว่าลูกต้องการด้วยแหละเพราะฉะนั้นมักจะเป็นเสียงข้างมากเสมอในสภาบ้านที่เป็นอยู่
เออ เมื่อกี้อย่างที่น้องอ้อบอกว่าเราใกล้ชิดลูกเราอาจจะรู้ว่าลูกอยากได้อะไรหรือลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะมีเนาะที่บางทีอะเรารู้สึกว่าเราอาจจะเข้าใจลูกมากกว่าคุณพ่อหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมมีไหมมีมุมนั้นไหมคะ
มีเชียวแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเราพอจะรู้ว่าลูกต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อเขาไม่ใช่ไม่รู้นะพ่อเขาก็ใส่ใจลูกมากนั่นแหละแต่ว่า detail เล็กๆน้อยๆกระเป๋าไปโรงเรียนต้องจัดยังไงกระเป๋าสะพายของเขามีอะไรบ้างแล้วก็เวลาที่เขาแบบจะทำกิจกรรมจะเล่นเกมจะช่วยงานบ้านเขามีอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้มากกว่าแต่เราก็ต้องคอยอัปเดตคุณพ่อด้วยค่ะให้ข้อมูลมัน
อืม อืม
balance กันไม่น้อยอกน้อยใจในการเลี้ยงลูก
อา ใช่ๆ
ถ้าเป็นเรื่องของความคิดต่างเนี่ยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือก็คล้ายๆกันอ๋อเพื่อมีลูกชายค่ะมีลูกชายแต่คุณพ่อไม่ให้เล่นปืนเพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมความรุนแรง อ้อก็แบบอุ้ยเป็นลูกสาวค่ะแต่ว่าเล่นปืนหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม บ้านลอยแก้วอายุอาวุธครบมือ
เป็นคลังแสงเลย
<chuckles> มีทุกประเภท
เราก็แบบเอ๊ะเขาถามถูกคนแล้วเขาถามไม่ถูกคนเนี่ย
<laughs>
คือเราก็แนะนำว่าถ้าไม่ชอบความรุนแรงคือเดี๋ยวนี้มันเป็นมีปืนเลเซอร์ขายแล้วที่ใช้วิธีโหลด
อืม
ด้วยระบบ เลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ยิงไปคะแนนลดอันเนี้ยไม่มีปืนไม่มีกระสุนไม่เน้นความรุนแรงแน่นอนแต่ว่าร้อยแก้วเนี่ยเล่นทั้งปืนมีกระสุนแล้วก็ปืนไม่มีกระสุน
อืม
เพราะว่าคือพอปืนมีกระสุนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าความเจ็บมันเป็นยังไงแหละพี่เป้เวลาเล่นมันก็บางทีเราไปเล่นบ้านเพื่อนไปเล่นกับกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาก็รู้ว่าเขาต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ก็เอาก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ชอบความรุนแรงก็ไปเล่นปืนเลเซอร์แต่แบบบางทีเรื่องของเล่นมันปิดกั้นกันไม่ได้อะค่ะมันก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้เล่นแหละอันนี้ลูกชายแล้วก็อีกคนนึงก็คือลูกสาวคือคุณพ่อเนี่ยไม่ให้เล่นนอกบ้านค่ะไม่คือนึกออกปะเราอยู่กันเป็นหมู่บ้านเราจะต้องมีแก๊งแฟนฉันไม่ใช่แก๊งเพื่อนในหมู่บ้านที่เขาก็จะเล่นกันเป็นกวนๆนะคะแต่ว่าลูกสาวเนี่ยไม่คุณพ่อไม่ให้มาเลยเพราะว่าเคยออกมาเล่นแล้วหกล้มแล้วก็แบบเป็นแผลเป็นแล้วลูกเขาแบบโวยวายหนักมากเจ็บอะคือเขาจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยทนต่อความเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็มาเปลี่ยนคุณแม่อีกเสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีการเล่นนอกบ้านทีนี้วันหนึ่งอ่ะเขาก็เหมือนไปเจอเพื่อนที่เล่นนอกบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ อืม อือๆๆๆ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเด็กก็ล้มแล้วก็มีเลือดเขาก็เลยต้องไปทำแผลที่บ้าน เพื่อนบ้านนะคะแล้วก็คุยกับลูกว่าถ้าร้องไห้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ออกมาเล่นอีกแล้วนะ
ค่ะ อ๋อเพราะเดี๋ยวคุณพ่อจะว่าใช่ไหม
ใช่เขาก็คือ
อืม
ก็กลายเป็นเด็กมีความอดทนไปคือหมายความว่า
<laughs>
จะมาร้องจะมาร้องจะมาร้องคือไม่ได้เล่นนะอะไรเงี้ยเด็กเขาก็บอกมันก็เป็นการปรับตัวเขาก็ช่วงคุณพ่อไม่อยู่เขาก็พาออกมาเล่นนั่นแหละค่ะแต่เขาก็แบบไม่สบายใจอ้อก็
เออ
ตรงนี้มันก็เหมือนรับฟังกันไปนะพี่เป้ทัศนคติมันก็ต้องค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไป
ค่ะ อืม
แต่เขาก็บอกแต่เขาก็ยังมีโชคดีอ้อก็เลยบอกว่าถ้างั้นนะเปลี่ยนจากการที่แบบเราพยายามจะเปลี่ยนทัศนคติพ่อมาเป็นจัดสรรเวลาดีกว่าเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลาแล้วก็เหมือนว่าช่วงเวลาที่พ่ออยู่ก็ทำกิจกรรมในบ้านช่วงที่พ่อไม่อยู่ก็มาทำกิจกรรมนอกบ้านแล้วคุณแม่ก็ต้อง
อืม
save ความปลอดภัยให้ดีๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เราเรื่องเรียนค่ะน้องอ้อจะมี บางครอบครัวอย่างบ้านพี่ก็มีบ้างเบาๆนะคะถ้าบ้านพี่อ่ะพ่อและแม่คิดเหมือนกันคือไม่อยากให้ลูกเรียนวิชาการเพิ่มแล้วคือถ้าเกิดจะเรียนพิเศษจะให้เรียนกิจกรรมร้องเพลงเต้นระบำอะไรอย่างเงี้ยเรียนไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เน้นว่าแบบจะต้องวิชาการจัดเอาแค่รู้หน้าที่ในการเรียนก็พออะไรอย่างงี้ใช่ไหมตั้งใจไปโรงเรียนเรียนหนังสือ แต่พอลูกเริ่มโตขึ้นนะคะพอปหนึ่งปสองเงี้ยวิชาการมันเข้มข้น แล้วเราจะชิลไม่ได้อะคือถ้าชิลนี่มีสิทธิ์สอบตกอะไรเงี้ยก็ต้องเริ่มให้มีเรียนพิเศษแบบวิชาการบ้างทีนี้บางบ้านอ่ะก็อาจจะมีคุณพ่ออาจจะแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลูกฉันจะแบบ สมองบวมไปหมดแล้วเพราะว่าเรียนหนังสือหนักอะไรเงี้ยแต่ตัวคุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ถ้าเกิดไม่ไปเรียนอันนี้เพิ่มอ่ะลูกทำข้อสอบไม่ได้มันไม่พอมันอะไรอย่างเงี้ยลูกตามเพื่อนไม่ทันแน่ๆอะไรเงี้ย เกิดการขัดแย้งกันในประเด็นแบบนี้ค่ะเรื่องจริงจังเลยคือเรื่องเรียนหนังสืออย่างเงี้ย ทะเลาะใหญ่โตอย่างเงี้ยน้องอ้อว่ายังไงดีคะ
ถ้าดีสุดก็คืออะไรพี่เป้ทางสายกลางเนาะ
ค่ะ
คือเพราะว่าแบบอะไรที่มันมากไปอะค่ะมันก็ไม่ดีแต่อ้อก็เข้าใจว่าแบบคือเดี๋ยวนี้โรงเรียนดีๆสังคมดีๆที่คุณพ่อคุณแม่ตามหาเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอ้อก็ว่าเอาที่ลูกไหวอะค่ะพี่เป้คือมันฟังเสียงพ่อคนเดียวฟังเสียงแม่คนเดียวก็ไม่ได้ต้องฟังเสียงลูกด้วยว่าเขาไหวไหมคือช่วงเนี้ยแบบโรงเรียนติวเข้าโรงเรียนต่างๆที่เขาเปิดเป็นสถาบันติวอย่างเงี้ยค่ะอ้อก็
ค่ะ
เดี๋ยวอ้ออย่างเงี้ยอ้อก็ไปเรียนกิจกรรมไปเรียนมวยแต่มันอยู่ข้างๆกันเราก็จะเห็นว่าเรากลับรู้สึกเราชื่นชมเด็กจังเลยอะค่ะพี่เป้เพราะว่าพอเขาไปถึงอะ เขาก็ต้องนั่งกินข้าวตรงนั้นแหละพ่อแม่ก็ป้อนข้าวแล้วก็เข้าไปเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งรอแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเด็กที่แบบ มันน่าชื่นชมอะคือเขาก็รู้หน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูว่า
ค่ะ
คือความเครียดของลูกอะค่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่สังเกตอะเอาว่าเรารับรู้ได้ว่าเขาเครียดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
วิชาการมันก็ดีนะคะมันก็เป็นพื้นฐานที่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงต้องพยายาม
ค่ะ เออ
balance เอาที่ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เห็นอย่างเงี้ยเอาที่ลูกไหวแล้วกันเนาะพี่เป้เนาะ
อาใช่เราดูที่ลูกเนาะดูที่ลูกว่า
ใช่เอาลูก
ประมาณไหน
คือเด็กบางคนเขาชอบนะคะอ้อก็เจอเด็กที่อ้อเคยเล่าให้ฟังอ้อเจอเด็กที่ชอบอ่านหนังสือชอบเข้าห้องสมุด ชอบปัญหาชาวอย่างเงี้ยค่ะเขาสนุกกับสิ่งนั้นก็มีแล้วเราก็เข้าใจในความผลักดันนะคะเพราะเราก็เห็นว่าบางโรงเรียนที่เด็กเขาพยายามจะเข้าไปให้ได้อะค่ะ
ค่ะ
มันมีความสมดุลยังไงอ้อก็ยังรู้สึกว่า ผลของการกระทำอะคือผลของความพยายามอะมันก็งดงามแบบนี้นี่เองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าหันกลับมามองลูกเราที่ไม่ได้มีความพยายามขนาดนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเราให้ความสมมติถ้ามันพลาดโอกาสนั้นมาความใกล้ชิดอะประสบการณ์ชีวิตมันก็ยังมีอีกรอบด้านให้เราสนับสนุนนะคะก็ไม่ได้อยากจะแบบมุ่งจนไม่มองอะไรรอบด้านเลยอย่างเงี้ยค่ะมันต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
balance ชีวิตอย่างที่เนี่ยค่ะทางสายกลาง
ค่ะ อาจจะดูจากผลการเรียนลูกถ้าวิชาไหนที่มันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องเสริมถ้าพ่อแม่สอนเองไม่ไหวจริงๆอาใช่ค่ะ
ใช่ พี่เป้มันจะมีสองแบบก็คือเราส่งเสริมจุดเด่นของเขาให้เขาทำมันให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กับ การแก้ไขจุดด้อยอย่างเงี้ยค่ะถ้าสองอย่าง
ค่ะ
มันมาพร้อมกันไม่ได้อะบางทีอ้อว่าเราก็ ไปพัฒนาจุดดีของเขาให้มันไปให้สุดก็ได้
ค่ะ ปีที่แล้วตอนเชอแตมเพิ่งขึ้นปหนึ่งอะค่ะก็มีตกใจกับสภาวะแวดล้อมหนักมากเพราะพอปหนึ่งอยู่ดีๆแบบว่าการเรียนเชอแตมเข้มข้นมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วตารางเรียนกิจกรรมนางก็แน่น ก็เหวออยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆจัดสรรว่าอันนั้นพอไม่ต้องแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะไปพอทางวิชาการนะ
<laughs>
<laughs> ว่าแบบ
เห็นพี่เป้เอาการบ้านไปทำแหละเวลาไปเที่ยวมีแบบมีช่วงเวลาทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือการบ้านเขาเยอะจริงอะค่ะถ้าเกิดเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วเราไปกันเสาร์อาทิตย์อะต้องแบกไป
คือถ้าเราจะไปสายวิชาการเนาะเพราะอ้อเห็นอ้อมีเพื่อนนะคะลูกเรียนมัธยมนะป.2อยู่ห้องกิฟต์อะค่ะ
ค่ะ
ก็ทำการบ้านเสร็จตีหนึ่งตีสองอ้อก็แบบมันเยอะไปไหมอะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วบอกคนอื่นก็จะประมาณนี้อ้อก็ หนักก็หนักจริงๆแล้วห้องกิฟต์นี่
ของ
ไม่รู้ว่าแบบผู้ปกครองคนไหนมีลูกเรียนห้องกิฟต์ประสบการณ์การเรียนห้องกิฟต์แบบมาแชร์บ้างเด็กโต
ห้องกิฟต์คืออะไรอะคะ
ห้องกิฟต์ก็คือเหมือนห้องเก่งอะค่ะเหมือนห้องที่แบบจะรวมนักเรียนแบบว่าสุดยอดเด่นๆมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นห้องเด็กเก่งอะเรียกง่ายๆเหมือนห้องคิงประมาณ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี้ในโรงเรียนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาพ่อไม่อยู่แม่เลี้ยงลูกยังไงคะ
ก็ปกตินะคะเวลาพ่อไม่อยู่ อ๋อมันต่างกันตรงนี้คือถ้าอ้อจะแบบตัวติดกับลูกไงคะจะแบบชอบนัวเนียลูกชอบฟัดชอบหอมลูกคือถ้าพ่อไม่อยู่ก็จะฟัดแลฟัดเก่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อมาก็แบบพ่อเขาก็ต้องการเวลาส่วนนี้อ้อก็จะแบบ
<chuckles> อืม พ่อแย่งฟัด
ก็จะหนักไปทางทำงานบ้านมองอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้ใกล้ชิดกับเขามากเหมือนเวลาที่แบบ
อา
อยู่กันสองคนให้พ่อเขาจัดการให้พ่อเขาได้สวีทโรแมนติกกันไป
อืมโอ้จริงเนาะด้วยความที่เราเป็นแม่อะมันก็จะมีงานบ้านมีหลายสิ่งต้องทำใช่ไหมคะถ้าพ่ออยู่
พูดถึงงานบ้านแล้วก็เหนื่อย
ถ้าพ่ออยู่ โอ้ ถ้าคุณพ่ออยู่หรือว่าคุณพ่อว่างจากการทำงานอยู่อะไรเงี้ยเราก็อยากจะพยายามให้ลูกอยู่กับพ่อ
อ่ะ
ไปเล่นกับพ่อไปอะไรกับพ่อ
ก็อดมาหาเราไม่ได้
อะไรอย่างงี้เนาะ
<chuckles> อ๋อของอ้อเนี่ยจะมีต่างกันกับติ๊ก
อา
เวลาที่อยู่ต่างกันอ้อเนี่ยสอนร้อยแก้วมาเสมอเรื่องแบบว่า คือห้ามโอเอ มีอะไรต้องรีบทำ ส่วนอยู่กับพ่อบางทีก็สายโอเอบ้างบางทีเขาก็จะชิลกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่กับพ่อก็แบบ
อืม
อาจจะนานนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าทำการบ้านก็อาจจะนานนิดนึงจะท่องศัพท์ก็ต้องออกไปวิ่งออกกำลังกายด้วยท่องศัพท์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ากับแม่ก็จะเป๊ะเรื่องเวลานิดนึง
จริงๆแล้วอะเหมือนสลับกันนะถ้าอยู่กับเฌอแตมอยู่กับพี่อะลำไยทั้งคู่เลยอะพี่
<chuckles>
โยหงุดหงิดมากเลยแบบ อยู่กับแม่นี่ชิลชิลกันไปพี่โยเหมือนเลี้ยงลูกสองคนคุณพ่อเหมือนเลี้ยงลูกสองคน สำนวนที่ใช้บ่อยปากฉีกถึงหูเอออันเนี้ยคุณแม่แม่มีปัญหานี้ไหมรวมทั้งคุณแม่อ้อด้วยนะคะคือพูดทีเดียวไม่ลุกไปทำแบบเฌอแตมอาบน้ำ
อ๋อ
เฌอแตมอาบน้ำเฌอแตมพูดไปแบบ4-5ทีจนแบบพี่ก็จะบอกว่า รู้ไหมว่าแค่พูดนี่แม่ก็เหนื่อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าถ้ายิ่งพูดหลายทีแม่จะโมโหนะเป็นไหมคะ
คือไม่ค่อยเพราะว่าอย่างที่อ้อบอกว่าอ้อชอบคุยกับร้อยแก้วเรื่องแบบว่ามีหน้าที่อะไรให้ไปทำให้กระตือรือร้นพยายามบอกเขาว่าหน้าที่เราพอทำเสร็จแล้วมันก็จะเหลือเวลาที่มันเป็นอิสระอันนั้นจะทำอะไรแม่ก็จะไม่ว่าแต่ว่ามันก็จะ balance กันนะเห็นว่า strict เรื่องเวลาอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสมมติถ้าเขาเล่นเกมอยู่แล้วเขาพูดว่า ขอเล่นให้จบเกมอย่างเงี้ยอ้อให้อะไรที่ทำค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้แต่ว่า
อืมๆ
พอมาถึงบ้านแบบสมมติกลับมาจากโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะแบบขอ free time แป๊บหนึ่งถ้าไม่ได้ไปเรียนพิเศษอะไรก็จะนั่งเล่นเกมนั่งอะไรของเขาประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นเขาก็จะไปกรอกน้ำจัดกระเป๋าทำการบ้านแล้วก็อาบน้ำเลยแล้วหลังจากนั้นเขาจะเล่นเกมอะไรก็แบบว่าได้ถ้าแบบบอกให้ไปทำแล้วไม่ทำก็จะแบบ นิดนึง <chuckles>
<laughs> น้องอ้อดุวิธีดุของน้องอ้อทำยังไงคะ
คือร้อยแก้วเนี่ยถ้าพูดว่าก็ทำไมร้อยแก้วไม่ทำหน้าที่ตัวเองให้มันเสร็จไปก่อนทำไมแม่สอนแล้วร้อยแก้วไม่พยายามลองทำดูว่าพอมันเสร็จแล้วแล้วมันพอร้อยแก้วมีเวลาว่างเราได้เล่นยาวๆแล้วมันดียังไงอย่างเงี้ยค่ะแรกๆใช่ไหมคะแต่พอหลังๆเนี่ย
ค่ะ
พูดคำนี้เลยค่ะ ร้อยแก้ว แค่นี้ <chuckles> ไม่ได้ใช้ที่แบบคำพูดใช้ที่น้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย
จบ แต่น้ำเสียงน้องอ้อพูดขึ้นมาพี่ยังอึ้งเลยนะ <laughs>
ร้อยแก้ว <chuckles>